สอบถามเข้ามาเยอะนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือว่าบัตรคนจนนะครับคุณคิดถูกต้องแล้วนะครับคุณได้โชค2ชั้นหรือว่าถูก2เด้งนะครับเด้งแรกนะครับคุณได้จากเราชนะ 2,000 บาทแต่ว่าอย่าถามนะครับว่าโอนให้เมื่อไหร่สัปดาห์ไหนเดี๋ยวรอครม.อังคารหน้าก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้กระทรวงการคลังกำลังหารือกับกรุงไทยอยู่นะครับเพื่อจะจัดสรรเรื่องของการโอนเงินให้ครับโชคอีก1เด้งก็คือเงินเพิ่มเติมเข้าไปเดือนละ200ที่จะเริ่มกรกฎาคมนี่แหละฮะก็คุณก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณก็ได้2ชั้นด้วยกันครับโอเคนะครับ สอบถามเข้ามาเยอะนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือว่าบัตรคนจนนะครับคุณคิดถูกต้องแล้วนะครับคุณได้โชค2ชั้นหรือว่าถูก2เด้งนะครับเด้งแรกนะครับคุณได้จากเราชนะ 2,000 บาทแต่ว่าอย่าถามนะครับว่าโอนให้เมื่อไหร่สัปดาห์ไหนเดี๋ยวรอครม.อังคารหน้าก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้กระทรวงการคลังกำลังหารือกับกรุงไทยอยู่นะครับเพื่อจะจัดสรรเรื่องของการโอนเงินให้ครับโชคอีก1เด้งก็คือเงินเพิ่มเติม เข้าไปเดือนละ200ที่จะเริ่มกรกฎาคมนี่แหละฮะก็คุณก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณก็ได้2ชั้นด้วยกันครับโอเคนะครับ